สวัสดีครับ ผมอุ HybridCar นะครับ ก็วันนี้นะครับด้านหลังก็คือเป็นรถ TOYOTA ALPHARD นะครับ TOYOTA ALPHARD คันนี้เป็นปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ได้ทำการยกเลิกระบบไฮบริดนะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนโฉม วันนี้ผมจะมาส่งงานนะ เดี๋ยวจะพาชมนะครับว่าคันนี้ได้ทำอะไรทำอะไรไปบ้าง
เขามาจากไหนคะ
นะครับ ก็คันนี้น่าจะมาจากจังหวัดต่างจังหวัดนะกาฬสินธุ์คันที่ สามสิบสี่ แล้ว ก็เดี๋ยวจะแนะนำก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่ถามเข้ามาเยอะนะครับ ที่กำลังจะซื้อรถมือสองรถ Alphard รุ่นนี้ที่เป็นไฮบริดนะ หรือว่าที่เป็นตัวธรรมดานะครับ ที่โทรมาถามเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนนะ รถรุ่นนี้มันก็ประมาณ สิบห้า สิบ สิบสี่ สิบห้า ปีละ คือถ้าเป็นในโฉมแรกเนี่ยที่เป็นไฮบริดนะครับ อายุรถค่อนข้างเยอะ ทีนี้ว่าลูกค้าเนี่ยก็เริ่มกังวลนะครับว่าซื้อมาแล้วเนี่ยจะจะต้องซ่อมเกี่ยวกับระบบไฮบริดแน่นอนครับ ในส่วนของระบบไฮบริดเนี่ยยังไงก็ต้องซ่อมแน่นอนเพราะรถเนี่ยผ่านอายุการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งเลขไมล์เยอะๆเนี่ยอ่าก็ต้องบำรุงรักษากันเยอะ ถามว่าซ่อมแพงไหม ตรงนี้ตอบเลยครับว่าอาจจะนะครับ ซ่อมพอๆกับราคาที่ท่านซื้อรถมาเลย สมมติท่านซื้อมาประมาณ สามแสนถึงสี่แสนเนี่ย ถ้ารวมอุปกรณ์ใหม่ๆอ่ะอย่างตัวคอมแอร์ปั๊ม เอ บี เอส แบตเตอรี่นะครับอ่าอินเวอร์เตอร์อะไรพวกนี้ก็ก็ค่อนข้างราคาสูงนะครับ คือคือถ้าลูกค้าที่จะไปเล่นรถรุ่นนี้ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ก่อนจะมาใช้นะครับ เพราะว่าอย่างเช่นอะไหล่มือสองเนี่ยบางทีมันมีอายุการใช้งานเหมือนกัน ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ และใช้ไม่ได้นานนะครับ พอใช้ไปเปลี่ยนไปได้สักพักหนึ่งเสียอีกก็จะเริ่มเริ่มเกิดอาการแบบเครียดนะครับ แล้วทีนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าจะซื้อมานะครับ แล้วจะมาถอดระบบไฮบริดเนี่ยสามารถทำได้นะ แต่ว่าก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ หรือว่าไม่ได้ใช้ตั้งแต่มือแรกนะ ผมแนะนำซื้อเป็นธรรมดาไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างน้อยท่านมาถอดไฮบริดก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ แสนแสนกว่าบาทถึงสองแสนนะครับ ต้องโดนแน่ๆนะครับ ก็อ่ะตอนนี้เข้าเรื่องนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ยังไงจะสอบถามยังไงก็โทรมาถามอีกทีนะครับ ว่าจะจะยังไงดีนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าเขาใช้มานานตั้งตั้งตั้งแต่แรกแล้ว ก็อยากจะถอดระบบไฮบริดนะครับ ได้ทำการเปลี่ยนโฉมนะครับ คันนี้ทำเป็นโฉมไมเนอร์นะ อ่า ก็คือทำเรียบร้อยแล้วผมพาดูเครื่องก่อน คันนี้วางเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นตัวไมเนอร์นะ คันเร่งไฟฟ้านะครับ อ่าสังเกตง่ายๆนะ
เขียวเลย
มาดูยังไงว่าไมเนอร์ไม่ไมเนอร์ อ่าสำหรับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่หรือจะซื้อเป็นมือสองนะ สังเกตฝาครอบเครื่องตัวนี้นะ จะเป็นสีเทานะ ถ้าไม่ใช่ไมเนอร์เนี่ย จะเป็นสีดำ ดำนะครับ เป็นสีดำ แล้วจะเป็นตรงกลางจะเป็นเทานะครับ แต่ถ้าอันนี้นะครับ จะเป็นสีเทาเลยนะครับ แล้วก็สังเกตตัวลิ้นเร่งไฟฟ้าเนี่ย จะเป็นลิ้นเดี่ยวนะ ถ้าเป็นตัว อ่าก่อนไมเนอร์จะเป็นลิ้นคันเร่งนะครับ เป็นสองลิ้นนะครับ ลิ้นเร่งเป็นคันเร่งสายนะครับ จะเป็นลิ้นคู่นะอ่าวิธีสังเกตง่ายๆมองจากตรงนี้นะ แล้วก็ภายนอกนะครับ สังเกตยังไงก็คือ จะเป็น ไฟเป็นไมเนอร์เป็นโปรเจคเตอร์นะ นะครับ ภายในนะครับ สังเกตได้อีกก็คือตัวไมเนอร์นะ ตรงคันเข้าเกียร์นะครับ จะมีคำว่า ดี สี่ อ่าถ้าถ้าเป็นไมเนอร์แล้วนะจะเขียนว่า ดี สี่ ดี สาม ก็คือ อันนี้จะเป็นเกียร์ห้าสปีดนะครับ อันนี้หน้าปัดจะเป็นอย่างนี้นะ หลังจากเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนหน้าปัดให้ด้วย นะครับ เลขไมล์คันนี้หัวตัดมาห้าหมื่นกว่านะครับ ตำแหน่งเกียร์นะครับ จะมีเลขสี่นะ สาม สี่ สอง แอล นะ อันนี้เป็นไมเนอร์ละ อ่าแล้วก็เราทำการเปลี่ยนตัว จอเป็นระบบ Android นะครับ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็น Android เจ็ด นิ้ว นะครับ ส่วนออปชันอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า คันนี้มาก็ค่อนข้างโทรมนะ บอกให้เลยว่าคันนี้ค่อนข้างโทรม แต่ทำเสร็จเราก็เก็บภายในอะไรให้ใหม่นะครับ ก็ทำการ อันนี้นอกเหนือที่ถอดระบบไฮบริดแล้วเราก็เปลี่ยนโฉมเป็นไมเนอร์นะ อันนี้โช้คของลูกค้าเริ่มจะไม่ดี เริ่มมีเสียงแต่ยังใช้ได้ อ่ะก็สังเกตที่สเกิร์ตนะครับ ก็จะเป็นทำเป็นสเกิร์ตมานะครับ แปดชิ้นด้านข้างนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นแม็กแม็กเดิมนะ คันนี้ไม่ได้แต่งแม็กอะไรนะครับ ก็สภาพภายนอกนะครับ มีการเก็บสีบางจุดนะครับ ที่ลูกค้าโดน มีการชนหรืออะไรมาครับ เราก็เก็บให้หมดนะครับ ก็ ว่ากันไปตามจุดนะครับ จุดไหนที่ว่าเพิ่มเติมยังไงนอกเหนือจากที่เราทำ อ่ะอันนี้อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ
เงียบ
อ่ามาฟังเสียงเครื่อง ก็ลูกค้าบางคนก็ก็ก็ถามผมมานะว่า อยากฟังเสียงเครื่องไฮบริดกับไม่ไฮบริดจริงๆต้องบอกก่อนนะมันก็เหมือนกันนะครับเสียงเครื่องยนต์ฟังแทบจะไม่รู้ครับเพราะว่าอย่างรถไฮบริดตอนเครื่องยนต์ทำงานก็เป็นเสียงปกติเหมือนกัน นะครับ เสียงมันก็ไม่ได้ว่าเสียงดังเสียงก็ ปกตินะครับไม่ดังนะครับ บางทีลูกค้าก็มาอยากจะให้ฟังเสียง อ่ะก็ ด้านหน้านะ มี
กริบ สวยกริบ
ไฟนะครับที่เป็นไมเนอร์ อ่าแล้วก็เป็นเป็นตัดหมอกนะครับ เป็นวงกลมอ่าเป็นตัววงกลมนะครับ ก็มีการทำสีเพิ่ม นอกเหนือจาก ตัว body นะครับที่เราไม่ได้ทำนะชุดแต่งที่เป็น minor จะมีกันชนหน้ากันชนหลัง แล้วก็กาบด้านข้างนะครับแปดชิ้นนะครับ อันนี้ก็ พร้อมจะส่งนะครับลูกค้าเรียบร้อยแล้วเราก็มา พาชมให้ดู นะครับ สำหรับท่านที่ ใช้รถรุ่นนี้นะก็คือ
ของลูกค้า S C S
ใช้อยู่แล้วนะ ครับหรือว่า
E C
ได้ได้ต่อมาก็คือ ไม่ต้องกังวลนะครับคือถ้ามันเสียหนักๆจริงๆเราก็ มีแนวทางนะครับสามารถถอดระบบไฮบริดอะไรออกได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ หรือจะลองใช้ระบบไฮบริดไปก่อนก็คือท่านก็อาจจะได้ใช้รถทั้งสองระบบนะ ในกรณีที่ซื้อไฮบริดมานะครับ ก็อาจจะได้ใช้ไฮบริดก่อนพอใช้สักพักแล้วก็ เบื่อหรือว่ามันไม่ไหวเราก็ค่อยมาถอดเปลี่ยนนะครับในกรณีที่ที่ใช้อยู่แล้วนะส่วนในกรณีที่จะซื้อนะครับเป็นไปได้ก็ซื้อซื้อซื้อไฮบริดก็ได้นะครับก็แต่ก็ต้องต้องรับค่าซ่อมให้ไหวนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น gen ALPHARD gen หนึ่ง gen สอง gen สามเนี่ยพอถึงอายุเนี่ยพอมันครบสิบปีไปแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องซ่อมอยู่แล้วครับเพราะว่าแบตเตอรี่หรือว่าอุปกรณ์ที่ เป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยถึงอายุการใช้งานนะครับสิบกว่าปีนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนต้องเสื่อมนะครับอันนี้เป็นเป็นปกตินะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนก็ กับผมเนี่ยที่มาซ่อมอยู่บางคนก็ยังใช้ระบบไฮบริดอยู่นะก็ไม่ได้ไม่ได้ยกเลิกทุกคันนะครับบางคนก็ยังเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่สั่งแบตเตอรี่มาเปลี่ยนใหม่เพราะว่าบางทีเขาชอบความนุ่มนวลนะครับมันก็มีข้อดีนะครับ คือข้อเสียอาจจะต้องบำรุงรักษาเยอะหน่อยนะครับแต่ข้อดีก็คือนุ่มนวลประหยัดน้ำมันขับขี่นะก็ อ่าสนุกนะครับผมก็อัตราการเร่งอ่ะถ้าใน สองจุดสี่ ที่เป็นไฮบริดนะครับอัตราการเร่งก็ ดีกว่านะครับผมในส่วนของเครื่องธรรมดา ก็ สองจุดสี่ ก็จะพอๆกันไม่ไม่ได้ว่าเร่ง อ่าดีกว่าไฮบริดนะครับเพราะว่าอย่างไฮบริดมันมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยนะครับ ส่วน สามพัน โอเคอันนี้ตอบโจทย์นะครับอัตราเร่ง แซงอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างดีกว่าแต่ว่าก็จะทำให้กินน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่านะในช่วงนี้น้ำมันค่อนข้างราคาแพงนะครับ ก็ เลือกได้ก็ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับเพราะว่าเราแต่อย่างอย่างที่เป็นเครื่องยนต์ธรรมดาเนี่ยก็ข้อดีเอาไปติดแก๊สอะไรอย่างนี้ก็ได้นะไปเป็นทางเลือกนะครับพอทำเสร็จปุ๊บอยากจะไปติดแก๊สอย่างเงี้ยก็ทำได้ไม่ว่าจะเป็น สองจุดสี่ สามจุดศูนย์ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกค้านะครับที่กำลังจะตัดสินใจนะครับจะถอดระบบไฮบริดหรือจะ มาใช้รถรุ่นนี้นะครับก็ศึกษาดูนะครับให้ดีก่อนหรือว่าโทรมาปรึกษานะครับเราก็แนะนำให้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องซ่อมระบบไฮบริดนะครับเราซ่อมรถยนต์ระบบไฮบริดนะครับครบวงจรนะครับของ Toyota นะครับไม่ว่าจะเป็นรถตลาดรถนำเข้านะครับในส่วนของตัววางเครื่อง หรือว่ายกเลิกระบบไฮบริดนะครับก็สามารถสอบถามมาได้อาจจะต้องสั่งหัวตัดในช่วงนี้ก็อาจจะสั่งนานหน่อยนะต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับคันนี้คันที่สามสิบสี่ละก็ทำไปค่อนข้างหลายคันแล้วครับผมเราก็เก็บให้ทุกจุดนะครับก็คือราคาที่เราแจ้งไปหรือว่า อ่าทักสอบถามมาคุยเรารวมจบให้ทุกอย่างแล้วนะครับไม่มีเก็บเพิ่มเติมอะไรนะครับ อ่าก็ เคสเดียวนะครับจบเลยนะครับคุยกันง่ายๆนะครับต่อรองกันก็ว่าไปตามครับอยากได้อะไรเพิ่มเติมยังไงต้องการส่วนไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็วันนี้สำหรับผมอูไฮบริดนะครับก็ฝากช่อง YouTube นะครับ HybridCar ประเทศไทยแล้วก็หน้าเพจ Facebook นะครับผม นะครับ HybridCar.co.th นะครับ
ซีดไปหน่อย
อ่าแล้วก็ ไลน์ แอด HybridCar นะครับ
แดดมันแรง
อู่ HybridCar นะครับตั้งอยู่ที่ถนนวัชรพลนะครับ
มีที่เดียว
ติด มีที่เดียวนะติดอยู่ตรงวัชรพลซอยหกนะครับ
วัชรพลกรุงเทพ
อ่ะก็ วันนี้ครับพาชมเท่านี้ขอบคุณมากครับ